สวัสดีครับ สวัสดีรับชมทุกท่านนะครับ พามาเยี่ยมน้องล่ำใหญ่นะครับ
ครับกันแล้วครับกันแล้ว คร
นี่น้องล่ำใหญ่นะครับ
ับครับกันแล้ว เอาไปขึ้นมา
อายุ8 ขวบแล้วนะครับ
ดีใจดีใจทำไงดีใจแล้ว
8 ขวบแล้วนะครับ น้องล่ำใหญ่นะครับพามาเยี่ยมน้องล่ำใหญ่นะครับมาดู
ตบมือแปะแปะกันแล้ว ตบมือแปะแปะ
น้ำเพชรตกมันด้วยนะครับ
ดึงดึงดึง
รุ่นนี้ยังไม่ตกมันนะครับ รุ่นเล็กนะครับ
ครับ ดีใจทำไงอยากกินทำไง
เพิ่งจะ8 ขวบ อ้าว ทำยังไงก่อนกินโอ้
ดึงดึงดึง ได้ไหม
ให้หญ้านะครับหญ้า อย่างสวยเลยนะครับหญ้าอ่อนอย่างดีเลยนะครับ
หญ้าเป็น
เป็นหญ้า
หญ้าธรรมชาติครับปลูกธรรมชาติครับ
หญ้าปลูกธรรมชาตินะครับ
ไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรนะครับ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยนะครับหญ้าสวยมากเลย
ไม่ใส่ดูนะครับครับหญ้าธรรมชาตินะครับเขาจะยาวนะครับได้อายุนะครับ
สวยมากเลยหญ้านี่ครับ
นะครับ ถ้าเขาได้อายุจริงๆครับ ปลูกแบบธรรมชาติ
กินดีครับหญ้าอย่างนี้นะครับช้างกินดีนะครับชอบเลยนะครับ
เพชร
ไปดูน้ำเพชรนะครับตอนนั้นตกมันนะครับตกมัน2 เดือนแล้วนะครับยังไม่หายนะครับตกมัน ช่วงตกมันนี่ก็กินอาหารได้น้อยนะครับเบื่ออาหารด้วยนะครับ น่า จะตก ยังไม่หายเลยนะครับยังตกมันขมับยังเยิ้มอยู่นะครับ
ครับ ตกมันครับ
ตกมัน
ตกมันแดงเลยครับนี่
ตกมันเลยนะครับ
นะครับให้กินยังไงก็ นะครับเขากินแค่พออยู่ตัวครับ
กิน ช่วงตกมันจะกินไม่เต็มที่นะครับกินเหมือนกับเบื่ออาหารนะครับเขาจะกินได้น้อยนะครับ อาจจะกินบ้างนะครับแต่ว่าไม่กินไม่เยอะนะครับ เพราะว่าตรงขมับสองข้างจะบวมนะครับทานอาหารก็จะทานได้น้อยลงนะครับ นุ่นหายตกมันนุ่นแล้วถึงจะทานได้เต็มที่นะครับ ไม่ใช่ผอมนะครับอ้วนนะครับเนี่ย แต่หุ่นเขาอย่างนี้นะครับ ยังอ้วนอยู่เลยนะครับน่าจะตก ประมาณถึง3 เดือนนะครับอันนี้21 ปีแล้วนะครับตัวนี้นะครับ โตเต็มหนุ่มแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ตัดปลายงานิดนึงนะครับเพราะว่าปลายงาจะแหลมนะครับ ถ้าแหลมแล้วจะหักง่ายนะครับตัดแต่งให้ดูสวยงามนะครับ เราตัดนิดเดียวเองนะครับตัดปลายตัดแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ ถ้าไว้ปล่อยไว้ยาวๆนะครับงาจะเรียวแล้วก็จะ เวลาเขาเล่นงาเล่นอะไรก็จะทำให้งานี่ แตกหักง่ายนะครับ อายุ21 ปีนะครับ จะตกมันตั้งแต่15 ปีขึ้นไปนะครับ โตเต็มวัยบางเชือกก็สมบูรณ์มากก็จะ13ก็จะเริ่มตกมันแล้วนะครับ อันนี้น้องเพชรนี่21 ปีแล้วนะครับ ดูยังตกมันอยู่นะครับนี่ ตกมันต้องล่ามโซ่เส้นใหญ่ๆ มีโซ่ใหญ่ๆต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ดู มาดูน้องล่ำใหญ่นะครับ
เก่งเก่งอ่ะ
รุ่นนี้ยังไม่ตกมันนะครับอ้วนเลยนะครับล่ำใหญ่นะครับ
เก่งอ่ะ
โชว์ให้ดูแล้วนะครับ
เออ
เพิ่ง
เออเก่ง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 อ่ะรางวัลรางวัล
หัดครับเพิ่งหัดทำ เพิ่งหัดทำนะครับล่ำใหญ่นะครับ
ครับ
ยังไม่เก่งนะครับเดี๋ยวก็เก่งแล้วนะครับ
รางวัลนะครับอ่ะ
มีรางวัลให้กินด้วยนะครับ
เออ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 มุด
เพิ่งหัดควงอ้าว
เอา เอา เอาเออเก่ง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 อ่ะรางวัลรางวัล
เก่งแล้วเก่งแล้วนะครับ
อ๋อนะครับ รางวัลรางวัลรางวัล
เพิ่ง8 ขวบนะครับแต่ว่าบึกเลยนะครับเนี่ย
อ่ะ
รุ่นเดียวกันก็ถือว่าโตมากแล้วนะครับเนี่ย
เออ เออเออ เออเอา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  เอาโอ้ย โอ้ยอยากทั้งอยากกินทั้งอยากหมุนนะครับ
อยากโชว์มากเลย อยากโชว์มากล่ำใหญ่นะครับ
อ่ะ
เพิ่งจะเป็นนะครับแต่ว่ายังไม่คล่องนะครับ
โอ้ย
โอ้ <laughs> มีการเวียงหัว
นะครับ
เพิ่งจะหัดนะครับได้ไม่กี่วันเองนะครับ
โอ้ยเก็บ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 
เอาเก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเร็ว
เก็บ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 ด้วยเก็บด้วยเอา
เก็บเร็ว
เก็บ เอา เอาไป โอ้ย
มีรางวัลให้นะครับทำได้ต้องมีรางวัลนะครับ
มีรางวัลนะครับทำเสร็จก็ให้รางวัลนะครับ
เป็นน้ำใจน้ำใจ
น้ำใจน้ำใจ
ทีหลังเขาก็ได้จำนะครับเขาทำได้
ของขวัญนะครับ
ทีหลังเขาทำยังไงเขาจะได้รู้ว่าทำยังไงถึงจะได้กินนะครับก็รู้เลยนะครับ
ครับ ปลอบใจนะครับให้รางวัลนะครับ
โอ้รางวัลปลอบใจเลยนะครับมีกล้วยด้วยนะครับ
โอ้ยดีใจดีใจนะครับ เอา
เอาทำก่อนทำก่อนทำก่อนโชว์ก่อน โชว์หน่อย
โอ้ยเอาเก็บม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 า
รีบไปรีบไป
เก็บ
ใจเย็นๆ
เอา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนี่ย
โอ้ยเก็บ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 มาเก็บ
ห่วงกินมากกว่านะครับ เรื่องทำไม่เท่าไหร่ห่วงกินนะครับห่วงกิน
เอามาเอามา ดีดี โอ้ เก็บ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 
ยังไม่คล่องนะครับยังไม่คล่องนะครับ
ฉลาดนะครับ เอาไม่เอา
เริ่มเป็นบ้างแล้วนะครับยังไม่คล่องนะครับรีบไปหน่อยรีบ
โอ้ รีบรีบรีบ
จะได้กินนะครับทำเสร็จจะได้กินนะครับรีบอย่างนี้
ฉลาดครับ
8 ขวบนะครับ8 ขวบนะครับปลายงา
โอ้โห
ตัดแต่งให้นะครับต้องตัดแต่งให้นะครับรุ่นนี้นะครับเพราะว่า จะสนมากนะครับเล่นงาเล่นอะไร
โอ้ ดูมันรีบกิน
รีบมากเลย
รีบกินครับ
โว้ยมั่วแล้วมั่วแล้ว
โอ้ย
มั่วแล้วมั่วแล้ว
มาตั้งใจตั้งใจตั้งใจได้กินได้กินตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจดีๆอ่ะ
อะไรทำรีบเสร็จจะได้กินนะครับโอ้โห
ไปเอาไม่เอาไม่เอาเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอ่ะ โอ้ยได้ โอ้ออกอีกแล้วลืม เอา ปึ๊บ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  เอา ไอ้ล็อกตื่นแล้ว
ออก
ปึ๊บโอ้ย
อากาศเย็นๆมันออกเลยแหละ
เนาะน้ำมันออกไม่กินเลย
อากาศเย็นๆจะไหลเลยเลยออกช่วงเย็นเช้าเลยแหละนะ
ปึ๊บปึ๊บ
ออกเต็มเลย
เนาะได้กลิ่นจริงๆเนาะออกเลยเนาะจวดเลย
พักก่อนพักก่อนนะครับพักเมื่อย
ของ คุณตาทองคำเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยังตกมันยังตกมันอยู่เลย
ตาคำ เจออากาศแบบนี้ก็พูดยากเนาะอากาศแปรปรวนจะหายแล้วก็อากาศแปรปรวนอีก
ตกมันไม่หายแล้วครับตาก็เหมือนเดิมนะครับ5 เดือนแล้วนะครับตกมันยังไม่หายนะครับ มาดูน้องลำใหญ่เขาเล่น
โอ้ย
เรา หัดเล่นนะครับ
ครับ
ยังไม่คล่องนะครับอย่าห่วงกินนะครับ
ได้
จะกินอย่างเดียวครับโอ้ย
โอ้
ทำให้รีบเสร็จจะได้กินนะครับโอ้
ครับ
หลอกกินกล้วยควานหมดแล้ววันนี้นะครับ
นะครับ ไม่รู้ว่าจะหลอกกินของพ่อควานหรือเปล่าเนาะนี่
หลอกกินกล้วยนะครับรีบทำรีบทำนะครับ
เอา เฮ้ย
รีบทำทำดีๆหน่อยแล้วเดี๋ยวมีรางวัล
โอ้
ทำดีๆหน่อยโชว์ดีๆหน่อยเดี๋ยวมีรางวัลนะ
สวยโอ
โอ้
นะครับเก็บไข่มวย
้ รี
เก็บเอา
บเกินไปรีบเกินไป
เอา รีบกินแล้วดิ ไม่ใช่ตั้งใจทำนะ
เห็นกล้วย เห็นกล้วย
เห็นกล้วยเห็นกล้วยแล้วรีบกินเหรอ นะครับอยากโชว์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 ปึ๊บโอ้ย รีบกินรีบกินแล้วนี่
พอแล้วนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ยังอยากโชว์อยู่นะครับยังอยากโชว์อยู่นะครับ
โอ้ยอ่ะปึ๊บอ่ะ
หลอกกินกล้วยพ่อควาน
ไป ปึ๊บปึ๊บ
ทุกวันเลยบายบายนะครับบายบายด้วยบายบายนะครับ
ดีใจดีใจทำไง ดีใจดีใจปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยคนเก่งคนเก่งอ่ะปึ๊บปึ๊บ
ลำใหญ่บายบายหน่อยเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับ
อ่ะยกเลยหัวอ่ะปึ๊บ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องพลายตาคำด้วยนะครับ
ดึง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  ปึ๊บ
แวะมาเยี่ยมน้องลำใหญ่นะครับวันนี้นะครับ
อยากกินอยากกินนะครับ
ครับ